ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาดูหวย จับยี่กีนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ตาที่ สี่ร้อย อ่า ตาที่ รอบที่ ยี่สิบสาม ครับ ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ไหนก็มาแล้วครับ ลองดูกันเลยตานี้ เอาผลรอบที่ ยี่สิบสาม ที่ออกไปนะครับ สี่ สี่ สอง แล้วก็สองตัวล่างเป็น สาม หนึ่ง ครับ สุดท้ายออกมาว่า สองตัวบนรูดหลังเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เราก็เข้ามาลองดูกันเลยนะครับ ที่จับยี่กีครับ เหลือเวลารอบที่ ยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สี่ นาที นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดกด เลือกเองนะครับ ไปที่ สองตัวบน นะครับ รูดหลัง อันนี้ก็ ใส่ตัวเลขเลยครับ เริ่มตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ในนี้ก็ จะได้มาทั้งหมด ห้าสิบ ตัวครับ คราวนี้เดี๋ยว ก็ไปกดใส่ราคา นะครับ ในนี้ก็จะขึ้นมาว่าตัวละ หนึ่ง บาท หนึ่ง บาทก็ได้ เก้าสิบสอง บาทนะครับ แต่ผมจะตัดออก ห้า ตัวครับ มีตัวตัด ครับผมมาดูว่าผมจะตัดอะไรบ้าง สี่ สอง ตัวตัด เหลือเวลาอีกประมาณ สาม นาทีกว่านะครับ สี่ สี่ สอง ตัดอะไรดีเอ่ย ตัวตัด ผมจะตัด โอ้หาตัวตัดไม่เจอครับ <laughs> เจ็ด ห้าผมตัด ตัวนี้ออก ตัดไปหนึ่งตัวละ ตัดตัวที่สอง ตัดตัวที่สาม โอเคตัดแค่นี้พอครับ ตัดอีกตัวหนึ่งแปด ตัดอีกตัวหนึ่ง เก้าโอเคครับ ตอนนี้ก็ เหลือ สี่สิบห้าตัวนะครับ สี่สิบห้าตัวเนี่ย ตอนนี้ผมตอนนี้ผมใส่ ตัวละสองบาทเลยก็แล้วกัน นะครับ แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเงินทั้งหมดเก้าสิบบาทกดส่งโปรยครับ โอเคเข้ามาดู เดี๋ยวเราไปรอผลครับยืนยันส่งโปรยยอดรวมครับโอเค เดี๋ยวเราไปรอดูผลตาที่ยี่สิบสี่กันนะครับ ว่า สูตรนี้จะเข้าหรือเปล่าครับ เหลือเวลาอีก สามสิบสองวินาทีครับ รางวัลจะออกนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลย นะครับตอนนี้เรามารอ รอผลครับ ดูว่า จะออกไหมนะครับ รีเฟรช ลุ้นกันครับ ยังไม่ออกครับ เงินก็ไม่ขึ้น เอ๊ ออกอะไรเอ่ยไหนดูซิ ยอดเงินไม่ขึ้นอย่างนี้ ไม่ถูกแน่เลยว่ะ โอ้ยออกหกสามแปดเหรอวะ ไอ้เหี้ยผิดไปตัวเดียว อือ ไม่ถูกครับโอ้โหหกสามแปด เอาละตอนนี้ต้องใส่แล้วครับ <laughs> โอ้โห เอาละ หกสามแปด แปด หนึ่ง ผิดมาสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ต้องใส่แล้ว ยังไม่พอ สี่เก้าเก้าสิบต้องเพิ่ม หกสามแปด เอ้าจำผิดครับถูกนี่ ถูกครับโอ้โหตาเลขถูกโอ้ยผมจำผิดขอโทษครับโอ้โห ถูกไปแล้วครับ <laughs> โอ้โหสูตรนี้ แม่นครับแม่น ครับก็ ตอนนี้ เงินคงเหลือก็ กลับขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อกี้มีทุนอยู่ สองร้อยเก้า สองร้อยบาทก็เป็นสองร้อยเก้าสิบนะครับ เดี๋ยว เรามาดู ต่อเลยครับ ตอนนี้ ไปถึง ตาที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย ลองดูอีกสักครั้งนะครับ เมื่อกี้ผมก็หยุด จากที่ ถูกไป นะครับ ก็ ตอนนี้ออกไปถึงตาที่ รอบที่ สามสิบแล้วนะครับสามสิบ เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ครับ ก็ เดี๋ยวอันนี้เป็นสูตรสองตัวบนรูดหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า เหลือเวลากี่นาทีนะครับ นี่ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับ เวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านาที เดี๋ยวเราไปดูกันว่า รอบที่ จับยี่กีรอบ โอเครอบที่สามสิบเอ็ด มีเวลาอีก สี่นาทีนะครับ กินข้าวมาครับแล้วอาหารมันเผ็ดไปหน่อย เดี๋ยวลองดูนะครับ รอบที่สามสิบเอ็ด ลองดูกันว่า สองตัวบนรูดหลังนะครับเป็นไง ครับพอเข้ามาคลิก สองตัวบนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ รูดหลังครับ นี้สูตรทายไว้ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ ผมก็มาใส่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ วันนี้ก็ ใส่เลขแล้วนะครับทั้งหมดห้าสิบตัวผมก็ไปคลิกใส่ราคาครับ ก็เหมือนเดิมครับ ลองดูที่ ตัวละบาทนะครับหนึ่งบาทก็พอ เดี๋ยวผมตัดตัวตัดก่อนนะครับ ตัดเลขตัวตัด ผมตัด ที่หนึ่ง วิธีการคิด เลขตัวตัด ก็มีนะครับ ใคร สนใจนะครับก็ แอดไลน์ที่ผมให้ไว้นะครับ มาสอบถาม มาขอสูตรได้นะครับผมแจกฟรีครับสูตร ไม่คิดตังค์นะครับ ให้เอาไปลองใช้กันดูนะครับ ครับเสือสี่ห้าตัวละ ตัวละหนึ่งบาทครับ กดส่งโพยครับสี่สิบเก้าบาทยืนยัน โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับ พอดีเลยครับเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่า ตาที่ สามสิบเอ็ดจะเป็นไงครับ สำหรับของ lotto วี ไอ พี ก็จะมี มี มีรางวัลพิเศษ ให้ผู้ที่เล่นเนี่ย ได้มากรอกตัวเลขนะครับ สำหรับคนที่ทายตัวเลขใส่ตัวเลขห้าหลักลงไปนะครับ คนที่ทายเป็นคนลำดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะ มีรางวัลให้นะครับ ต้องเข้าไปดูกับผู้ที่ ได้ลำดับที่สิบหกนะครับก็จะมีรางวัลให้รู้สึกผมไม่แน่ใจว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ในนี้ไม่ได้บอกไว้แต่แต่ ให้เป็นเงินนะครับ เติมเป็นเครดิตให้ ครับเพราะว่า ผู้ที่ ลำดับที่สิบหกในเลขลำดับที่สิบหกเนี่ยที่เขา จะเอาไปคำนวณในการ ออกหวยยี่กีนะครับ เอาเลขทั้งหมด ครับที่คนเติมเข้าไปครับก็ หวยยี่กีมันจะมีวิธีคิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำ คลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งว่า วิธีการ ออกหวยยี่กีเนี่ยคิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับ ว่า รางวัลที่ออก นะครับ ในรอบนี้รอบที่สามสิบเอ็ดนะครับสูตรจะ เข้าหรือเปล่านะครับ โอเค รอดูผลครับ รางวัล นะครับจากทุนสองร้อยนะครับ ตอนแรกผมแทงไปตัวละสองบาทนะครับ ตอนแรกก็มั่นใจคิดว่าไม่ถูกแล้วนะครับแต่ก็โอเคยอดเงินมาปรับทีหลัง ครับก็ไปดูผลรางวัลของรอบที่สามสิบเอ็ดกันยังไม่มาครับ รอสักครู่ มาแล้วยัง โอเคครับออกมาแล้วครับ ออก ศูนย์สองแปดครับ สามตัวบนศูนย์สองแปด ศูนย์สองแปด สองตัวล่าง ศูนย์ สอง แปด สองตัวล่างเก้าสองครับ ผลเป็นไงครับ โอเคครับถูกอีกแล้วโอ้โห ยอดเงินปรับหรือยังครับ ถูกอีกแล้วครับสามร้อยสามสิบห้าบาทแล้วครับ โอ้โหเยี่ยมมาก วันนี้เข้ามาจังหวะดีมากครับ สองตาเข้ามาจังหวะโอ้โหเยี่ยมเลยครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมทำให้ดูไว้สองตานะครับใครที่ อยากจะได้สูตรตัวนี้ไปลองใช้นะครับผมแจกให้ฟรีนะครับ ก็แอดไลน์ ตามลิงก์ ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนะครับ แอดไลน์มา ขอสูตร เอาไปใช้กันเล่นๆได้นะครับ ครับขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมกันครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ